แม่นกน้อย อุไรพรเปิดใจ หลังเอจักรพรรดิถอนตัวจากเสียงอิสาน เผยเหตุผลแท้จริง พร้อมเคลียร์ปมดึงฝนธนสุนทรกลับมาร่วมวง แม่นกน้อย อุไรพรออกมาเปิดใจถึงประเด็นร้อนแรง ที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการหมอลำ หลังจากที่เอจักรพรรดิได้ประกาศยุติบทบาทการบริหารคณะหมอลำเสียงอิสาน ผ่านเพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพร โดยเจ้าตัวยืนยันว่าจากวันนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการบริหารงานของวงหมอลำเสียงอิสานอีกต่อไป พร้อมกับยกทรัพย์สินและหนี้สินทั้งหมดให้แม่นกน้อยเป็นผู้จัดการต่อ สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับและผู้ติดตามจำนวนมาก หลายคนต่างตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีปัญหาขัดแย้งภายในหรือไม่ และการที่ฝนธนสุนทรกลับมาร่วมงานกับเสียงอิสานอีกครั้ง เกี่ยวข้องกับการถอนตัวของเอจักรพรรดิหรือเปล่า ล่าสุดแม่นกน้อย อุไรพรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการตกมันบันเทิง เคลียร์ทุกประเด็นที่หลายคนสงสัย โดยเธอได้กล่าวถึงการเข้ามาของเอจักรพรรดิว่า เป็นช่วงเวลาที่วงหมอลำเสียงอิสานกำลังเผชิญความท้าทายหลายด้าน